มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Civic FD นะคะ เครื่องยนต์ 2000 VTEC top สุดเกียร์ออโต้ปี 2007 ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ภายในสีดำนะคะ แนวสปอร์ตค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ ด้านหลังกว้างมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเดือนละ 6,000 บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ คันนี้เป็นรถที่ขับดีมาก ๆ เลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานแม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ VTEC 2000 นะคะ top สุดค่ะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตนะคะ body สวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เอกสารที่มีนะคะก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนแล้วก็ใบรับรองเงินเดือนค่ะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ Honda Civic FD เครื่องยนต์ 2000 top สุดเกียร์ออโต้ปี 2007 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ